สามทรงผมเกล้าเรามีทำไปงานบุญสงกรานต์อุ้ยพูดผิดพูดถูกอ่ะเกล้าผมง่ายๆกับครูหมิงมาแล้วจ้ายากๆเราไม่ทำเพราะอะไรเราทำไม่ได้อ่ะทรงแรก เจอซ้ายแล้วขวามาเจอการพันเข้าไปปั๊บชั้นล่างจับโคเลโคเลแบบนี้ เอายางมัดสีดำสองตัวบนอันล่างอันนะคะ แล้วก็ยัดเข้าไปแบบนี้เลยเธอ แล้วก็จับแผ่ๆออกติดกิฟติดโบอ่ะได้ทรงเป็นมวยเอยมวยต่ำนะคะ นี่จับให้มันแบบเขารูปเขาทรงดอกมงดอกไม้มุกก็ต้องมา เนี่ยถ้าทำไปเนี่ยอสมหมู่อื่นนี่ถึงขั้นมองฉันตาเขียวแล้วอสมปทุมแกทำสวยนะเนี่ยเออแกจะมาโดดเด่นไม่ได้ฉันเป็นอสมดีเด่นมาสี่ปีซ้อน เพราะฉะนั้นเรื่องการทำผมเรื่องการแต่งตัวนะฉันไม่แพ้ใครในโลกอ่ะทรงที่สองให้ก้าวเป็นหางม้า เสร็จแล้วก็ก้าวอีกทีตรงปลาย เสร็จเรียบร้อยเราก็จับพันขึ้นไปแบบเอายางอีกตัวมัดด้านบนแบบนี้จ้าไม่ยาก
นี้
เธอ ถ้าเธอว่าเอ้ยมันยากมันเยอะเธอเรียกลูกหลานมาดูคลิปฉันแล้วบอกลูกหลานเองจำแล้วทำให้ป้าสิลูกเออเห็นไหมเราก็ไม่ต้องทำเองไงมีผัวใช้ผัวมีลูกมีหลานใช้ลูกหลานนี่ทรงนี้ก็ง่ายแต่ว่าแกต้องมีผมที่ยาวนิดนึงอ่ะทรงต่อไปอ่ะไม่ยากอีกฉันพยายามทำขั้นตอนรวบรัดไม่ให้พวกแกทำยากกันเพราะฉะนั้นพวกแกอย่าบ่นเด้ออ่ะพอเราลงไปอย่างนี้เราก็ยัดเข้าไปเห็นไหมชั้นละชั้นที่หนึ่งแล้วก็มีชั้นที่สองเออฉันนะเป็นอสมที่บอกเลยว่าฉันแต่งตัวเนี่ยไม่แพ้ใคร ฉันเป็นอสมหมู่หนึ่งตำบลขุนพิทักษ์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีฉันชื่อปทุมนะคะ แล้วก็อยู่หมู่หนึ่งนะนี่อ่ะลองไปทำตามสวยไหมพวกเธอ